สวัสดีค่ะมาพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะอ่ะวันนี้เรามาอยู่ที่ฮานอยนะคะ <laughs> เมื่อวานหยุดกันไปนะคะเนาะ ในวันที่สามสิบเอ็ดเนาะวันนี้นะคะ อ่ะมาดูผลฮานอยออกไปเมื่อวานนะคะเนาะ สามแปดสองนะคะข้างล่าง แปดหกนะคะเนาะ ส่วนฮานอยปกตินะคะ สองสี่สองนะคะข้างล่าง เก้าเก้านะคะส่วน วี ไอ พี นะคะ ห้าหกหนึ่ง ข้างล่างสามศูนย์นะคะ อ่ะเมื่อวานแอดไม่ได้คำนวณนะคะเนาะ วันนี้เรามาเริ่มคำนวณในวันที่สามสิบเอ็ดกันเลยนะคะ ชุดแรกนะคะวันนี้ อ่ะ มาโซนแปดกันนะคะเนาะ แปดหนึ่งนะคะ แปดสอง แปดสามนะคะ แปดสี่ แปดห้านะคะ แปดหกและ แปดเจ็ดนะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ สองเจ็ดนะคะ สองเก้านะคะ หกเจ็ดนะคะ หกเก้านะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ ศูนย์สองนะคะ ศูนย์สามนะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าและ ศูนย์เก้านะคะ โซนต่อมานะคะ สี่หนึ่งนะคะ สี่สอง สี่สามนะคะ สี่ห้านะคะเนาะ อ่ะโซนต่อมานะคะ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าสาม ห้าสี่และ ห้าเก้านะคะ โซนนี้นะคะเนาะกับฮานอยนะคะ พิเศษเนาะ อ่ะ เด่นนะคะวันนี้ จัดไปเลยนะคะเด่น มาโซน อ่า ดูทรงนะคะว่าน่าจะมาโซน สามนะคะ ลองนะคะ ห้านะคะ เด่นสามรองห้านะคะเนาะชุดนี้ อ่ะ ชุดแรกที่เราจะเลือกนะคะวันนี้เนาะ ขอเลือกที่ แปดสามนะคะ อ่ะแปดเจ็ดนะคะ โอ้มองไม่เห็นเลยนะคะเดี๋ยวขออภัย เขียนใหม่เนาะ ใช้สีชมพูแล้วมันแอดระบายนั่นไปนะคะ อ่ะแปดเจ็ดนะคะ แปดห้านะคะ สี่สามนะคะ และ กี่ตัวละ อันนี้แอดลบไปนะคะเนาะ เพราะว่า มันนั่นนะคะเนาะมันมองไม่เห็นนะคะ สองเจ็ดนะคะ และสองเก้านะคะ อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกนะคะเนาะ หกชุดนะคะวันนี้เนาะกับฮานอยพิเศษนะคะอ่ะมาดูฮานอยปกตินะคะ อ่ะฮานอยปกติ ชุดแรกเลยนะคะ โซนสองนะคะ สองสามนะคะ สองสี่ สองห้านะคะ สองเก้านะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ สี่หนึ่งนะคะ สี่สองและ สี่สามนะคะเนาะโซนต่อมานะคะ สองสองนะคะ สามแปดนะคะ สามเก้า สามศูนย์และ สามหนึ่งนะคะ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์และ หนึ่งหนึ่งนะคะ อ่ะอีกหนึ่งชุดก็คือ สี่เก้านะคะ และ เก้าแปดนะคะเนาะอ่ะนี่จะเป็นในชุดของฮานอย ปกตินะคะเนาะอ่ะชุดเด่นวันนี้นะคะจะเด่นอยู่ที่ สองนะคะลอง เก้านะคะเนาะ สองแรกนะคะก็คือ สองสามนะคะ สองห้า สองเก้านะคะ เก้าแปดนะคะ และ สี่สามนะคะ สี่หนึ่งนะคะเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกชุดนะคะวันนี้เนาะ มาดูฮานอย วี ไอ พี มาค่ะนะ ฮานอย วี ไอ พี นะคะชุดแรกมาเลยนะคะ สามหนึ่ง สามสองนะคะ สามสามนะคะ สามหก และสามแปดนะคะส่วนต่อมานะคะ หกศูนย์หกหนึ่ง หกสองนะคะ หกสาม หกแปดนะคะ อันนี้จะเป็นในชุดนะคะเนาะส่วนต่อมานะคะ สองแปดนะคะ แปดสามและ แปดหกนะคะเนาะ อ่ะวันนี้ชุดนี้ง่ายๆนะคะเนาะไม่ยุ่งยากนะ ชุดเด่นนะคะ สามรอง สองนะคะเนาะ สามแรกนะคะ สามหนึ่ง สามสามนะคะ สามหกนะคะ หกสองนะคะ และ สองแปดนะคะ และแปดสามหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเหมือนเคยนะคะเนาะ อ่ะขออภัยตกของ อ่ะ ชุดนี้นะคะเนาะฮานอย วี ไอ พี จะมีอยู่ที่สองแปด แปดสาม หกสอง สามหก สามสามและสามหนึ่งนะคะ วี ไอ พี เด่นสามรองสองกันนะ ส่วนปกตินะคะเก้าแปด สี่หนึ่ง สี่สาม สองเก้า สองห้าและสองสาม เด่นสองรองเก้านะคะส่วนพิเศษนะคะ แปดเจ็ด สี่สาม สองเก้า แปดห้า สองเจ็ดและแปดสามเด่นที่สามรอง ห้านะคะชุดนี้เนาะ อ่ะ วันนี้เพิ่มเป็นหกชุดนะคะ ชอบ หมดคัดเลยนะคะเนาะ ถ้าชอบหมดจัดนะคะไม่หมด คัดเหลือกี่ตัวก็ได้นะคะกับเพื่อนๆที่ชอบเนาะ อ่ะวันนี้แอดคัดให้หกชุดนะคะเนาะเพราะว่า วันนี้เลขสวยนะคะเนาะหกชุดนี้ มารอลุ้นตอนเย็นนะคะกับฮานอย วี ไอ พี ปกติและพิเศษนะคะเนาะ วันที่สามสิบเอ็ดแอดลาคลิปนี้ไปนะคะ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามนะคะเนาะพอดีโทรศัพท์แอดมันรวนๆนะคะก็เลยหยุดไปบ้างอะไรมั่งเดี๋ยวก็ อาจจะมีโอกาสเอาไปซ่อมเนาะ ก็อาจจะขาดหายไปสักครู่นะคะ อ่าถ้าวันไหนขาดหายไปก็คือนั่นนะคะเนาะ คือซ่อมนะคะถ้าไม่หายก็คือมาเหมือนเดิมนะคะปกติ ลาคลิปนี้ไปนะคะสวัสดีค่ะ